สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับ
บ
อ่ะใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ปีนี้
เอออยากจะซื้ออะไรให้กันบ้างบ้างของ
อยาก
ใจ
อยากครับ
จริงๆคือผมมาอยากซื้อหนึ่งสิ่งที่เขาสามารถใช้ได้ในทุกๆโอกาสครับ อยากซื้อหนึ่งสิ่งที่ใช้ได้ทุกๆโอกาส
โอ้โห หูดับไปแล้วโอเค
ไม่ได้ยินไง
สิ่งนั้นคืออะไร บอส
ตัวผมเองแล้วกัน
โอ้ยใช้อะไรได้บ้างใช้อะไรได้บ้าง
ได้ไหมล่ะ ก็เล่นเป็นเพื่อนได้ ดูบอลเป็นเพื่อนได้ กินข้าวเป็นเพื่อนได้ขับรถรับส่งได้ แต่ว่าตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกันหน่อย
<laughs>
นิดนึง หรือว่ามาเล่นที่บ้านได้
โอเค โอเค
ได้ มาไหมล่ะ เดี๋ยวชวนอย่างเดียวแล้วชวนอย่างเดียวแล้ว
ไป ผมเหรอ ก็ อยาก คือเขาน่าจะได้ของขวัญเยอะอยู่แล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ว่าเอาเป็นแบบว่า ผมเป็นพวกเดาใจคนไม่เก่ง
อ๋อ
อยากถามมันตรงๆเลยอยากได้อะไรวะเพื่อน
อยากได้โนอึล มาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์อีกปีฮะ
โอ้ยสมองไหลอ่ะโอ้ย
ทำไมอ่ะ เราก็แค่มีกัน ไปเรื่อยๆนะ มีกันทำงานกันไปแล้วก็เป็นเพื่อนเนี่ย เวลามาทำงานก็พูดคุยสนุกเฮฮาเจอเรื่องราวอะไรก็แบบมาแชร์กันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าใช่ก็รู้สึกว่า happy แล้วครับ
เออแบบแลกของขวัญกันไหมอะไรอย่างเงี้ยดูดิเพื่อนชอบอะไรเนี่ยถามดิ ดูเหมือนเพื่อนจะชอบ Cartier สนใจไหมกล่องแดง
ชอบนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ก็อะไรอะเพื่อนเราก็ช่วงนี้เราอิน Chrome Hearts มากเลยเผื่อเพื่อนอยากซื้อให้อะ
ไม่ชอบไง เออ เออโอ้ยอยากได้โฮมฮาร์ท อ๋อโฮมฮาร์ทเลยเหรอ โอเคก็ว่าทำไม <laughs> ถึงพูดอันนี้
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ได้ครับ
อ่ะแล้วแบบสถานที่ที่แบบมันแต่ละคนมันจะมีแบบ safe zone เนาะว่าแบบที่เนี่ยคือที่ที่สบายใจ เออเราอยากพาแบบกันและกันไปที่ไหน
พาไปบ้านครับ
อืม
จริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะเพราะว่า มันเป็นส่วนตัวเราทำอะไรก็ได้เราชอบอะไรคล้ายๆกันเราชอบเรากินปิ้งย่างเราสามารถดูบอลเราสามารถทำอะไรก็ได้
แล้วเคยไปไหมบอสเคยไป
ชวนแล้วแต่ยังไม่ว่างไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวเขาบินมาญี่ปุ่น ผมก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไทยพอเขากลับมาผมก็บิน
จริงผมอะ ผมไม่ได้อยากชวนเขาไปญี่ปุ่นด้วยแต่เขาติดงานแต่เดี๋ยวลองตื้อก่อนเผื่อเขาจะไปจริงๆครับ
ไม่ก็เสร็จงานแล้วบินตาม
ใช่ไปที่ไปด้วยกันเนี่ย
มันก็ไม่ได้ติดงานแบบอีเวนต์หรืออะไรหรอกแต่ว่า
ไปโอซาก้าไงไปด้วยกันนะ
คือมันผมติดซ้อมเต้นเพราะว่าผมจะปล่อยเพลง
ไปเที่ยว ไงโอไปนะไปไปไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปไปเดี๋ยว
เอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวขอไป
เดี๋ยวว่ากันนะ
เดี๋ยวว่ากัน
ดูให้เดี๋ยวดูเออดูไงก็ไปซื้อไปเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยว
ตกลงกันแล้ว
เอาที่แบบว่าสะดวกดีกว่าแต่ว่าอยากชวนละอยากไปด้วยกันแหละ
ก็อยากไปด้วยแหละ
มีช่วงแก็บว่างอยู่2
ชอบอยู่แล้ว
วันพอดี
ชอบชอบผม enjoy มากเวลาอยู่กับเขา
อ่ะขอย้อนกลับมาที่เรื่องแบบซาเซ
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างมันมีผลกระทบอะไรกับชีวิต
มันมีผลกระทบอะไรเหรอ
ที่เพื่อนโกรธแทนนะ
มันค่อนข้างที่จะสร้างความไม่สบายใจแหละครับผมให้กับตัวผมเองด้วยเนาะเพราะว่าแบบเราอยู่บ้านแล้วเราแบบอยู่กับครอบครัวเนาะคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นกังวลเพราะว่าแบบ มาไม่เท่าไหร่แต่ส่งของแปลกๆมาให้อันเนี้ยคือรู้สึกว่าเป็นการรุกล้ำที่มันอาจจะเกินไปแค่มาหน้าบ้านก็อันตรายแล้วอะ ใช่คิดว่าเราก็รู้สึกว่าเรากังวลตรงนี้มากๆครับ
แต่เราก็มีแบบไปแจ้งความอะไร
อ๋อมีไปแจ้งความแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนแหละครับ ใช่ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอยู่เหมือนกันเพราะว่า เราก็คุณตำรวจเนี่ยก็แบบ ก็ยังกำลังพยายามรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยายามแบบ หาตัวคน
ไม่แต่
ที่ทำแหละ
แฟนๆก็พยายามแบบบอกว่าให้แบบใจเย็น
คือถามว่าผมใจเย็นๆผมอะ ก็อยากใจเย็นๆนะผมเป็นคนใจเย็นมากๆแต่ว่าในสิ่งที่เขาทำ มันก็เกินไปจริงๆมันไม่ใช่แบบว่า เขาทำอะเขาอาจจะไม่ได้คิดใช่ไหมแต่นี้คือเขาทำเขาจะคิดดีแล้วเขาเลยทำอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ มันเลยทำให้คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเดือดร้อนคนที่แบบว่าโดนตามเนี่ยเดือดร้อนแบบ มันคือมันเดือดร้อนตรงนี้ว่าแบบมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจบ้านถ้าบ้านไม่ใช่ safe zone แล้วเราจะกลับบ้าน
ใช
แล้วรู้สึกไงแล้วเราจะไปที่ไหนเราก็ต้องกลับบ้าน
่ คือเราแบบ
แล้วเราก็ใช่ครับ
เราอยู่บ้านเราอยู่ได้ไงแต่พ่อแม่ครอบครัว
ใช่เรา <laughs> อยู่บ้านโนอื่นได้ไง แต่ว่าผมชวนเขาไปอยู่อะไรเงี้ย
อยากไปมากจริงๆครับ
ใช่อยากแบบเผื่อแบบ นั่งดูบอลด้วยกันแล้วมีของมาส่ง ตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างงี้เพราะผมแบบคือแบบบางทีเรากำลังจะนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีคนมากังนำให้ความกังวลใจมันเกิดขึ้นอ่ะสมมติดึกๆเงี้ย5
มันไม่ใช่ปะ
มาอยู่
ทุ่มเที่ยงคืน มีคนมาส่งของให้
อาจจะใจเย็นไงคือถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ พูดตรงๆผมเป็นคนตรง
อืม
อาจจะแรงนิดนึงแต่ผมก็จะแบบ อย่าทำแบบนี้ผมเคยทำมาก่อนแล้วเขาก็หายไปเลย
คือเราอื่นก็เคยเจอเหมือนกัน
แต่ผมไม
แต่ว่า
่รู้สึกไม่ดีกับการทำอย่างนั้นเพราะผมรู้สึกว่าผมปกป้องความเป็นส่วนตัว
แต่ว่ายูอ่ะเห็นว่าใครทำใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ของผมอ่ะ
ไม่เห็น
เขามีวิธีที่หลากหลาย ต้องพูดอย่างนี้
คือแต่ละครั้งมาแบบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยครับใช่
ไม่เรา
แต่
ผมเจอ
พอรู้ไหมว่าแบบมันคนเดียวกันไหม
ว่าไม่ใช่คน น่าจะไม่ใช่คนไทยด้วย ประเด็นตรงนี้แหละ
เป็นคน
แต่แบบเป็นคนคนเดียวกัน
เป็นคน inter fan
คนของใจ
คิดว่าเป็นคน คนเดียวกันนะครับ คิดว่านะหรือ ไม่รู้ว่ากี่คน
ทำงานเป็นแก๊งหรือเปล่า
การทำงานใช่เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเยอะแล้วบางทีผมก็แบบมีการแบบ เออก็พอเขาแบบใช้คนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออ แบบส่งมาจากไหนส่งมายังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็พอจะแบบมีข้อมูลเพื่อแบบไปดำเนินคดีแหละใช่ครับ
ไม่แต่คืออย่างกับบ้ บอสเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านครับ
แล้วเราได้มีการแจ้งอย่าง
เอ่อมีได้มีการแจ้งไว้ครับผมเพราะว่า มันเกิดความลำบากใจความไม่สบายใจเลยก็เลยแจ้งไว้แล้วก็ เขา เขาแบบอย่างที่บอก ฉลาดมาก
ใช้รถรับส่งอาหารใช้รถสาธารณะในการเข้ามาเพราะว่าการต่อให้เป็นรปภของหมู่บ้านอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาเห็นว่าแบบเป็นรถโรงอาหารเขาก็จะแบบไม่ได้อะไร
ใช่ เป็นรถส่วนตัว
เขาก็จะไม่ทราบว่าเป็นใครเขาคิด
อะไร
ใช่
ว่ามาส่งอาหาร
ผมว่าเขาน่าจะแบบซุ่มดูผมมาสักพักแล้วก็เลยรู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ผมทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยผมก็แบบมีความแบบ เออก็กังวลแหละว่าเราแบบจะมีการแบบ panic หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยๆเราก็มันก็เป็นผลกระทบกับการพักผ่อนการทำงานเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อแล้วอย่างคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงครับเขาเครียดจริงๆเขาเครียดเครียดกว่าผมอีกนะก็กังวลแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพเขาเหมือนกันครับผมเพราะคุณพ่อก็อายุมากแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นห่วงแกเหมือนกัน
เครียดไหม
มากๆเลยก็อยากจะบอกคนที่กำลังทำอยู่ก็ มันสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างความกังวลให้กับ ผู้ คุณพ่อคุณแม่มากๆน้องสาวอีกอะไรเงี้ยบางทีแบบคนไม่รู้เรื่องอ่ะเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วมาเจอเรื่องราวอย่างเงี้ยเขาแบบเขาไม่เคยไงแต่ผมก็เคยแบบว่าเคยมีถูกตามบ้างเจอบ้างแต่ตัวเราเองอ่ะมีการจัดการหรือการรับมือของเราเองแบบค่อนข้างที่จะมีแบบมีกรอบป้องกันอยู่แล้วไงแต่ว่าพอแบบเขาพวกเขาเจออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเป็นห่วงห่วงมากครับ
ไม่เหมาะไม่ควร
แต่บอสยังไม่ทราบใช่ไหมว่าแบบคือคนไหนอะไร
ใกล้ตอนนี้ ถามว่าไม่ยังไม่อยากจะบอกว่าทราบหรือไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้พูดคุยกันเร็วๆนี้แล้วครับ
ในชั้นศาล
ใช่คิดว่า ก็อาจจะต้องแบบในเรื่องของสถานทูตอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่คนไทยเนาะ ก็ตามนั้นแหละครับ ไม่อยากพูดอะไรเยอะเลย
คุยดีๆไม่ได้ก็ต้องคุยในชั้นศาล
ใช่ ใช่ครับก็ แบบไม่รู้ว่าเป็นคนกลุ่มไหนเพราะตอนนี้ในโซเชียลก็แบบ คนต่าง
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างแบบว่า เหมือนแบบว่ามีข้อความเทไปฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งก็เอาจริงๆไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็พยายามเนาะทางค่าย MIUMYY ก็กำลังพยายามอยู่รวมถึงกับทางกฎหมายเราก็กำลังพยายามกันอย่างเต็มที่นะครับผมทางโซเชียลอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไว้รอติดตามเร็วๆนี้แหละครับ
อ่ะสุดท้ายให้ทั้งสองคนนะคะแบบ
ใช่
ขอความร่วมมืออ่ะแฟนๆเนาะว่าแบบอ่ะไม่ตามนอกตารางงานหรือแบบไม่ไปตามที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศ
ครับผมก็อยากพวกเราสองคนเนาะแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่สองคนแหละศิลปินทุกๆคนแล้วกันนะครับผมขอความกรุณานะครับผมความร่วมมือนะครับผมไม่ตามศิลปินนะครับนอกเวลางานแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนเนาะไม่ไปแบบ
นอกเวลางาน
ทำในสิ่งที่มันไม่ควรจะทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็น inter fan นะครับผมทุกคนเลยนะครับผมทุกคนมีชีวิตที่เป็นของตัวเองชีวิตที่เป็นส่วนตัวแล้วก็นอกเวลางานเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ส่วนตัวได้ครับ ถ้าเป็นคุณคุณโดนทำแบบนี้บ้างคุณก็อาจจะไม่ได้ happy กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คิดถึงใจเขาใจเราครับผมก็ถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวคุณหรือตัวคุณโดนอะไรอย่างงี้คุณก็คงไม่ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้คิดเยอะๆครับก่อนทำอะไร
ใช่ ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับคิดเยอะๆแล้วก็มีสติเยอะๆครับ ขอบคุณครับ